ตรงนี้เป็นตำนานกำเนิดพระพุทธรูปนะครับ ตามความเชื่อพุทธรูป ในสมัยที่พระพุทธเจ้าของเราหรือว่า สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้เสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นะครับ เป็นเวลาสามเดือนเต็มๆ ประชาชนก็พากัน คิดว่า เราจะไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าไม่ได้พระพุทธเจ้าเป็นเวลาสามเดือนก็ขอ ประทานในการสร้างพระพุทธรูปเหมือนของพระองค์ลงมานะครับ เพื่อกราบไหว้บูชาแทนองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในระหว่างที่พระองค์เสด็จไปโปรดพุทธมารดานะครับ ก็เป็น ที่มาของพุทธรูป จากนั้นผู้คนก็ได้นำพานะครับมา สักการะบูชากันนะครับ ก็เป็นความเชื่อเป็นตำนาน ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ ก็นี่เป็นพระพุทธรูป เป็นม้าในเรื่องของ พระเวสสันดรแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอจบการถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้ก่อน